สวัสดีครับมาอัปเดตข่าวสารนะครับ แวดวงกีฬา แวดวงสังคมนะครับ นะครับ เป็นการฝากข่าวจากพี่เดชนะครับพันเอกอัครเดชพลจันทร์นะครับ แล้วก็คุณพิทักษ์นะครับ ผู้จัดงานนะครับ ฝากขอเรียนเชิญศิษย์เก่าบุตรทบโรงเรียนบุตรข้าราชการนะครับ กองทัพบกมาร่วมสังสรรค์รำลึกความหลังการผจญภัยบนซุปเปอร์ไฮเวย์ รวมพลังในงานสานสัมพันธ์รักกันชาว บุตรทบ.ครั้งที่ 2 นะครับ ในวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม ที่จะถึงนี้นะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ ณ สวนอาหารบางบัวบางเขน ห้องบัวหลวงตรงข้ามกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์นะครับ ไงก็ฝากเรียนเชิญพวกพ้องน้องพี่นะครับผนึกกำลังใจนะฮะมาร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับเอานี่ก็เป็นงานดีๆนะครับที่จะมีโอกาสได้พบปะกันในรอบปีนะฮะซึ่งก็หลายๆท่านเนี่ยก็นะฮะมักหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเนาะยังไงก็อย่าลืมมาร่วมงานนี้นะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดทางพี่เดชพันเอกอัครเดชพลจันทร์นะครับฝากมานะฮะสำหรับข่าวสารนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของนะฮะกิจกรรมดีๆนะครับที่ทาง โรงเรียนบุตรข้าราชการนะครับกองทัพบกนะฮะได้จัดงานเป็นครั้งที่สองนะครับณสวนอาหารบางบัวถนนพหลโยธินเขตบางเขนนะครับยังไงก็นะฮะอย่าลืมไปนะฮะร่วมงานกันนะครับ